สวัสดีครับ กินและเที่ยวด้วย2ล้อนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาที่ท่าเรือพระราม5นะครับ ไม่ได้มาให้มาดูเรือนะครับไม่ได้มาดูบรรยากาศ แต่จะมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ มาร้านก๋วยเตี๋ยวริมน้ำ เดี๋ยวเราจะได้นั่งกันตรง ริมแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ ส่วนใครที่จะมานะครับ ก็มายูเทิร์นใต้สะพานนี่นะครับ ใต้สะพานพระราม5ขาที่จะไปทาง ติวานนท์นะครับ แต่เราไม่ต้องขึ้นสะพานนะครับ ให้ลงด้านข้างมานะครับ แล้วมายูเทิร์นทางขึ้นจะอยู่ตรงนี้แหละครับ ตรงยูเทิร์นพอดีเลย เห็นไหมครับ จะมีทางขึ้นอยู่ แล้วก็จะมีทางเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราตัดภาพไปตรงนั้นเลยดีกว่า เห็นไหมครับ สังเกตง่ายๆเลยครับ ขับรถมา พอเลี้ยวยูเทิร์นแล้วให้มองซ้ายไว้นะครับยูเทิร์นนะครับ ไม่ต้องเลยยูเทิร์นออกไป เราจะเห็นป้ายร้านนะครับ นี่นะครับ ให้เข้ามาในซอยนะครับ แล้วก็จะสังเกตเห็นร้านหมูสเต๊ะเลยฮะ รสชาติใช้ได้เลยครับ อร่อยเลย พอเห็นร้านหมูสเต๊ะก็นั่นแหละครับ ถึงทางเข้าเลย ครับแล้วก็ตัดภาพมาถึงด้านในนะครับ หน้าร้านถ้าเข้ามาจะสังเกตเห็น หมูสเต๊ะ ป้าพินนะครับ
หนูว่าจานมาลูก
อร่อยครับเจ้านี้
รับรองค่ะ อร่อยแน่นอนนะแน่นอนค่ะ
<laughs> อันนี้ผมสั่งไปแล้วชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเข้าไปส่งด้านใน
ค่ะ เดี๋ยว
สีสันโอเคเลยครับเนี่ย นุ่มครับ หอมครับ เจ้านี้อร่อยด้วย ครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้างในครับ นะครับ เดินเข้าไปส่งให้แล้วนะครับ ร้านนี้ บริการถึงที่ครับ เดินเข้ามาคุณจะเห็นนะครับ อยู่ทุกวันศุกร์นะครับ เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้ใครสนใจก็มานะครับ บอกเลยว่าอร่อยครับ แต่บอกก่อนนะครับที่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะครับ กับเย็นตาโฟต้มยำอะไรพวกนี้ครับ มาถึงที่นี่นะครับ เห็นไหมครับ <laughs> ไม่ต้องถอดรองเท้านะครับ ขึ้นได้เลย บรรยากาศในร้านชิลๆครับ สบายๆ มีจักรมาใช้จักรทำด้วย ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อยู่ริมน้ำครับ บอกไว้ก่อน อันนี้คืออยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ยังมีพัดลมบริการให้นะครับ ไม่ร้อนนะครับ ร่มรื่นครับ ไม่ร้อนครับ เห็นไหมครับเห็นอะไรเจ๋งๆไหมครับผมถึงได้มานะครับ มีไอศครีมไว้บริการด้วย
ทานอะไรดีคะ
ขอถามก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวค่อยทาน
เอาต้องถามพี่ด้วยเหรอ
<laughs> ต้องถามพี่อะไรครับ
พี่ยุค่ะ
พี่ยุนะครับ
จ้ะ
คือผมมาแล้วผมสะดุดตามากเลยตรงโอ่งมังกรเนี่ย คือ ด้วยความคิดอะไรยังไงพี่ถึงได้ใช้โอ่ง
คือพี่อุ้ยพี่เขาไปเห็นที่ไหนนะพี่อุ้ย ที่ไหนรู้แต่ดูในเพจอะค่ะแล้วก็เห็นแล้วก็พอดีบ้านเราลมมันแรงใช่ป่ะ
อืม
ก็คิดว่าเออมันต้องช่วยเราได้แน่เลยแล้วมันก็แบบมีของอยู่อะคือเราไม่ต้องไปซื้อไปหาใช่ป่ะแล้วมันก็ได้ประโยชน์ใช่
ครับ DIY เอาเลย และอีกอย่างคือแบบว่ามันก็นะกันลมได้ดีนะฮะเพราะอยู่ริมแม่น้ำด้วย
ใช่ ใช่ คือลมแรงไง ช่วยเราได้เยอะ
อันนี้คือ ก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างครับ
มี น้ำตกหมูตุ๋นต้มยำแล้วก็เย็นตาโฟค่ะมีให้เลือก
น้ำตกหมูตุ๋น แม่ค้ากำลังเตรียมตัวง่วนเลย นี่ผมมาเช้าไปฮะยังจัดไม่เสร็จเลย <laughs> เดี๋ยวให้ไปดูบรรยากาศโดยรวมนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ตามสบายเลยนะคะ
ครับ นั่นท่าเรือพระราม 5นะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลยครับเดินมานิดเดียวเอง นี่คือสะพานพระราม 5ที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปนั่นคือฝั่งติวานนท์นะฮะ มาเช้าก็จะได้บรรยากาศแบบนี้ครับ ถ้าใครอยากจะเดินเล่นขยันเดินก็เอาเลยครับเดินไปสุดนู่นนะ <laughs> ไปดีไกลเลยละ ถ้านึกถึงบรรยากาศสมัยเด็กๆนะครับ อยากจะนั่งเก้าอี้นักเรียนก็นะครับเชิญ ลมเย็นมากเลยครับ สบายสบาย ผมชอบนะบรรยากาศแบบนี้ นี่ครับหมูเตะมาส่งผมละ เดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวดีกว่าครับแล้วค่อยถ่ายกันอีกทีหนึ่งนะครับ เอาละครับ ใครที่จะมานะครับผมแนะนำเลยมานั่งตรงริมน้ำเนี่ยเหมาะเลยครับ ฟินเลยได้บรรยากาศเลย ดูนะครับแหมลมเย็นกว่าด้วย แนะนำให้มานั่งตรงที่เป็นเก้าอี้นักเรียนอ่ะเหมาะเลยครับ เห็นไหม นะครับเดี๋ยวก็รอก๋วยเตี๋ยวกันอีกสักแป๊บหนึ่ง นั่งรอก๋วยเตี๋ยวเพลินๆนะครับ ก็ นะครับ คุณได้บรรยากาศแบบนี้ด้วยนะ เห็นไหมครับ มีเรือด่วนเข้ามาด้วย นั่งกินไปมีเรือด่วนเข้าออก ไงโธ่ฟินสุดๆ ได้ยินเสียงคลื่นไหม <laughs> เอาละครับ มาพอดีเลยครับ นี่ขอบคุณมากครับ วันนี้มื้อเช้าต้องเยอะหน่อยครับ เมื่อวานไม่ได้ทานข้าวเย็น ออกแนวตะกะนิดนึงวันนี้ <laughs> นะครับ ใครสนใจจะแวะเวียนมาก็ได้นะครับก๋วยเตี๋ยวริมน้ำพระราม 5นะครับ นั่งชิลๆริมแม่น้ำเจ้าพระยา บรรยากาศแบบนี้หาได้ที่ไหนเล่า นอกจากเมืองนนท์ เชิญแวะมาได้นะครับ แมงปอใครเอ่ย <laughs> ซะอย่างนั้นน่ะ <laughs> เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ยาวมากครับ เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อเอา กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกัน กดติดตามด้วยนะครับ สนใจก็แวะเวียนมานะครับ เมืองนนท์เรานี่เอง บ๊ายบาย